เอาเอาไฟมา ไฟมาทางซ้ายมือเร็ว เอาคือฟ้าเหลี่ยมแล้วพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศนำท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาเนาะมานำตาไปเป่าเค้กเพิ่นเพิ่นจักจัดวันวันเกิดว่าซั่นเพิ่นว่าลูกชายเลยจัดให้เนาะนะคะ ลูกชายยายหอมนี่ล่ะจัดให้เพิ่นเนาะคุณตาเพิ่นได้หกสิบเก้าปีพี่น้องก็เลยมานำนำเลานะคะนำเลาแล้วมาอาบน้ำเนาะมาส่องเบิ่งสิไปเป่าเค้กว่าซั่นก็เลยถ่ายบรรยากาศนำริมรั้วนำถนนหนทางมองอัน เสียงกบเสียงเขียดแล้วก็ไฟนำราวถนนไปให้พี่น้องได้รับชมเนาะบรรยากาศท้องไร่ท้องนาน้องข้าวหอมบ่โทรศัพท์น้อยส่องให้ยายอีกเครื่องหนึ่งเนาะ ย้านมันบ่แจ้งนะเพิ่นก็เลยส่องให้แล้วก็บ่ไกลพี่น้องประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะครึ่งกิโล แต่เราขี่รถมันก็บ่โดนเนาะเราก็ขี่ไปนำโค้งนี่ล่ะค่อยๆแวะๆไปนำโค้งเนาะ มันก็บ่ค่อยมีเรือนคนดอกมันก็อยู่ห่างๆแหน่อยู่เนาะ แต่ว่าแบบว่ามันเป็นบ้านทุ่งเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็เป็นลูกชาย อ่าน้องชายแม่ยายหอมนี่ล่ะนะคะนี่เป็นป่าข้าวที่เรามาถ่ายยามวันเนาะพี่น้องนะคะนี่น้องหอมเพิ่นใช้ไฟส่องให้ยายเอ้อฟ้าเหลี่ยมแหมพี่น้อง มานำเอาพ่อตาโอ้ฟ้าฟ้าเหลี่ยมเขียดก็ฮ้อง นั่นนั่นนั่นเขียดก็ฮ้องสุดเสียนสุดเสียนอยู่นั่นบ้านหลังไส้ลูกชายสิเป่าให้นี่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 เขาเจ้ากำลังสิต้มไก่ต้มกาเนาะให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนเด้อหกสิบเก้าปีแล้วพศเกิดก็คือสองสี่เก้าแปดว่าซั่นละว่าเนาะเลาได้หกสิบเก้าปีมื้อนี้ล่ะพี่น้องนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับการรับชมรับฟังฮอดแล้วเด้พี่น้อง อ้าวลงเลยค่ะลงเลยไปเดินเข้าไปเลย นี่เป็นบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนเนาะบ่ได้ถ่ายวิดีโอโดนแต่ว่าฟ้าเหลี่ยมเด้ล่ะคือพับคือพับอยู่ เอาจั่งใดก็ย่างเอาจักสี่ห้านาทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบ้านทุ่งเนาะนี่ก็คอกงัวคอกควายนี่ล่ะเพิ่นก็ติดไฟแดงๆไว้เนาะ ว้ายฟ้าเหลี่ยม ฟ้าวเด้อขอเวลาจักสองนาทีแหน่ ลงคลิปคราวเดียวเนาะเอาบรรยากาศนกบรรยากาศไก่ เอาบรรยากาศอัน เขียดฮ้อง นี่บ้านลูกชายเนาะ นี่ สิมาเป่าอั่นเค้กให้เพิ่นว่าซั่นพ่อใหญ่เพิ่น ออกมาฮอดแล้วเนาะเพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นหลานไปนำเอาว่าหั้นพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านทุ่งเนาะ หนึ่งสองสามหลัง เข้าไปทางในอีกน่ะเสียงแสงไฟอยู่หนึ่งหลังสองหลังสามหลังข้างใน สี่หลังข้างนี้ห้าหลังหกหลังเจ็ดหลัง แปดหลังเนาะแล้วก็อยู่หน้าถนนตรงใกล้ๆนี่อีกเก้าหลังอันนี้มันจะอยู่มอถนนเนาะเป็นร้านซ่อมเนาะ ก็น่าจะประมาณที่สิบหลังนั่นแหละพี่น้องบ่เกินประมาณนี้ล่ะเนาะเท่ากันนำบ้านทุ่งอยู่นายายหอมอีกหม้องหนึ่งเนาะ ที่สิมีรีสอร์ทสิบหลังแล้วก็มีบ้านอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหลังนี่ล่ะไล่เลี่ยกันเนาะแล้วก็ เป็นบรรยากาศยามคืนโอ้ทำไมฟ้าเหลี่ยมจังเลยพี่น้องดู มันสิเหลี่ยมพับๆอยู่บ่เด้อ <laughs> เพราะว่ามันมืดเนาะมันก็จะเห็นแต่ว่าเราตั้งกล้องบ่ทัน แต่มันก็เหลี่ยมอยู่แน่แล้วเนาะ นี่พี่น้องนี่คือบรรยากาศจะมาเป่าเค้กให้ตาเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฟังเสียดเสียงกบร้องตอนกลางคืนเด้อพี่น้องนะคะนี่บรรยากาศเบิ่ง นะ มันมักหมู่ <laughs> ลูกชายเรามักหมู่ มาฟังเสียงเขียดเสียงกบฮ้อง แอบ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  นั่น ได้ฟีลบ่พี่น้อง ได้ฟีลบ่นั่น นั่นจิหรีด จิหรีดจิหรีด จิหรีดจิหรีด นั่น